สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าบิวตี้นะคะวันนี้ก็จะแต่งหน้าไปไหว้พญานาคอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้พญานาค fever มาก ใครๆก็อยากไปขอพรพญานาคค่ะ ขอความร่ำรวย ขอแก้วแหวนเงินทองขอ บ้านขอรถนะคะ ขอทรัพย์สินนะคะ พญานาคคือตัวแทนของความร่ำรวยทรัพย์สินพญานาคเป็น เหมือนเป็นคล้ายๆเทวดา แต่ก็ไม่ใช่เทวดาเป็นเทพ ที่ปกปักรักษา ทรัพย์สมบัติ นะคะ ก็ลงรองพื้นก่อนนะคะลงรองพื้น วันนั้นไปไหว้ที่วัดมณีวงศ์คนเยอะมาก วันเสาร์อาทิตย์ คนยิ่งเยอะมาก วันธรรมดาก็เยอะมาก แต่ดีนะคะที่วัดเขามีที่จอดรถหลังวัดแต่คือเราเข้าแล้วก็เราต้องอ้อมออกไปข้างหลังวัด แล้วก็ แต่เวลาขากลับเราจะต้องออกมาทางหน้าวัดเนาะที่จริงก็น่าใช่เราเข้าหน้าวัดแล้วก็ออกหลังวัดอะไรเงี้ยเนาะจริงๆอ่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะแบบนี้อ่ะ แล้วก็ ไปก็ข้าไปใครไปไหว้นะคะที่วัดมณีวงศ์ อยู่อำเภอเมืองนะคะ อยู่ใกล้บ้านนานี่แหละ อยู่อำเภอเมืองนครนายกเนี่ย คือ ก็ต้องเผื่อเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องรอคิวแน่เพราะคนเยอะ คนเยอะแล้วก็เหมือนเขาจะปล่อยเข้าครั้งละ100หรือ150คนนี้แหละไม่แน่ใจ เพราะว่าข้างในมันก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ที่ถ้ำพญานาคอุทยานพญานาค ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ ก็คือ มันก็เป็นแบบ มีคลิปอยู่นะคะ ก็เป็นแบบ ก็เป็นเหมือนอาคารอ่ะเขาทำเป็นอาคารอ่ะ ก็ เอา เสาก็ทำเป็นไม้จำลอง ก็ทำเป็นอาคารเป็นตึกสวย แล้วข้างในก็เป็นรูปปั้นพญานาคในอิริยาบถต่างๆ พญานาคเหมือนอยู่ใต้บาดาลพญานาคเต็มเยอะแยะมาก เพราะพญานาคส่วนมากก็จะอยู่ใต้บาดาลใช่ไหมคะอะไรเงี้ย คือสมมุติเขาอยู่ใต้บาดาลในนั้นก็คือเหมือนใต้บาดาลเป็นถ้ำ เหมือนในหนังสมัยก่อนแหละเนาะที่เคยดูอ่ะ ฉะนั้นเราจะไปไหว้กับท่านเราก็ต้องสวยๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยเผื่อท่านจะรัดคิวให้เราใช่ปะล่ะ นะคะ ไปมา2รอบแล้วเพราะอยู่ใกล้เองตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ นี่หน้าค่อนข้างผิวสุขภาพดีเราไม่ได้ค่อยมีริ้วรอยอะไรมากมายหน้าเราไม่ได้มีริ้วรอยอะไรมากมายแล้วก็ ลงไปเลยค่ะ ฉันก็ไม่ต้องลงพื้นหนานะคะก็ลงบางๆบางเบาบางๆได้แต่แล้วก็ กดให้มัน เกาะกันหน้าดีๆนะคะให้รองพื้นเกาะกันหน้าดีๆนะคะนี่ก็รองพื้น พับใหม่ก็จะกดดีนิดนึงค่ะมันก็จะกด แป๊บเดียวก็เนียนแล้วมาค่ะเสร็จแล้วเราก็มาลง shading เหมือนเดิมค่ะ นะคะ ฉะนั้นใครจะไปเที่ยวก็ไปค่ะวัดมณีวงศ์สวยมากขนาดทำยังไม่เสร็จนะคะ คือสวยมากเขาน่าจะทำอีกเยอะคิดว่าเขาน่าจะทำออกมาอีกเยอะค่ะ แล้วก็ลง shading ก่อนนะคะ ต่อไปก็แนะนำว่าก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะเพราะว่าตอนนี้คือโควิดมันก็ แต่ละแวกนี้โควิดมันก็ระบาดเพราะปทุมธานีโควิดระบาดขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งคือแบบ คนเป็นเยอะมากตอนนี้ ก็ต้องระวังคือเข้าไปก็ต้องให้ขอให้ความร่วมมือกับที่สถานที่ที่ไปด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะบอกไว้เลยว่าเวลาถ่ายรูปคืออยู่ในบริเวณวัดทุกคนต้องใส่แมสตลอดค่ะแม้แต่ถ่ายรูปก็ห้ามถอดแมสนะคะ เพราะว่าที่นี่ สาธารณสุขจังหวัดเขาค่อนข้างจะเพ่งเล็งที่นี่มากเพราะว่าคนมันเยอะเขาก็บอกแล้วถ้ามีการติดโควิดแล้วคือถ้าใครมีไทม์ไลน์มาที่นี่ แล้วก็คือหรือไม่ติด แต่ว่า คนถ่ายรูปแล้วเปิดหน้ากากเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะสั่งปิดวัดทันทีนะคะมันก็มีผลกระทบทุกคนทั้งแม่ค้าคนไปเที่ยวพระอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีผลกระทบชาวบ้าน ฉะนั้นก็คือก็ขอความร่วมมือนะคะ ว่า เราต้องให้ความร่วมมือกับสถานที่ต้องเคารพสถานที่นะคะคือกฎระเบียบเขามีเราก็ต้องฟังเจ้าหน้าที่เขาว่าต้องทำอะไรยังไงนะคะถ้าทำไม่ได้ก็อย่าเข้าไปนะคะเพราะว่า มันมีผลกระทบต่อคนหมู่มากนะคะ เราเอารถไปจอดข้างหลังนะคะข้างหลังแล้วก็ เราก็เดินย้อนกลับมาก็จะเจอร้านขายของของชาวบ้านก็มีพวก นครนายกก็มะยงชิดเนาะกำลังเยอะตอนนี้กำลังออกเยอะก็มีของกินก็ตรงก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นมีหมดเลยค่ะ แล้วก็ ของกิน มีเยอะเยอะยาวเหยียดเลยค่ะ จะนั่งมีที่นั่งมีที่ให้นั่งกินด้วยนะคะ ก็เขาก็ค่อนจัดสร้างจัดระเบียบก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นโฆษกประชาสัมพันธ์เขาก็จะพูดตลอดว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมาวัดก็คือต้องห้ามถอดแมสนะคะขอความร่วมมือห้ามถอดแมสจะให้ถอดแมสก็คือตอนกินข้าวอะไรประมาณนี้คือกินข้าวก็ถอดได้นะคะ ประมาณนั้นไปวันเสาร์อาทิตย์ ที่วัดก็จะมีโรงทานนะคะเป็นขนมจีนให้ก็ไปนั่งกินขนมจีนได้หรือจะใส่ถ้วยออกมานั่งกินอีกบริเวณหนึ่งก็ได้ตรงไหนก็ได้นะคะสุ ก็อร่อยนะคะใครไปกินก็แวะไปนะคะแล้วก็ ไปทานได้ก็มีตึกก็เข้าไปทำบุญอะไรเงี้ยไหว้พระถวายสังฆทาน แล้วก็ แต่ถ้าจริงๆอ่ะคือถ้าค่อยไปก็ไปนั่งรีบไปนั่งจองก่อนแล้วก็ค่อยมาไหว้พระก็ได้นะจริงๆนะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าชุดหนึ่งเข้าไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้อ่ะชุดหนึ่งเข้าไปชมอ่ะเขาก็จะเข้าประมาณรอบละครึ่งชั่วโมงฉะนั้น ถ้าคนเยอะเราก็ต้องรอนานอ่ะถ้าเกิดเราต้องรอ2ชุดอะไรเงี้ยแต่คือเขาบริหารจัดการดีพอสมควรเลยนะจะบอกให้เดี๋ยวจะหาว่าไม่นี่เขาบริหารจัดการพอดีพอสมควรก็คือเข้าความเป็นระบบระเบียบอะไรเงี้ยก็โอเคพอเข้าอีกทางออกอีกทางอะไรเงี้ย แล้วก็คือก็จะให้นั่งรอเป็นกลุ่มๆอยู่แล้วค่ะ กลุ่มนี้เข้าเวลานี้กลุ่มนี้จะได้เข้าเวลานี้อะไรเงี้ยก็จะบอก ใครรอไหวก็รอใครรอไม่ไหวก็ อันนั้น ก็ออกไปประมาณนี้ นะคะ เขาจะแจ้งว่าเวลาออกเวลาก็ให้จำด้วยเวลาเข้าไปอ่ะเวลาคนมาเที่ยวเข้าไปกลุ่มไหนเวลาไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้จำด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมีคนติดโควิดแล้วก็คือไทม์ไลน์เขามาที่นี่เขาจะแจ้งลงไปว่า คนที่เข้ากลุ่มนี้เวลานี้วันนี้ ก็คือเราก็ต้องกักตัวไม่ใช่กักตัวนะเราก็ต้องดูอาการจริงเราต้องกักตัวนะเพราะว่าคือเราอยู่กลุ่มเสี่ยงละ เราก็ต้องกักตัวประมาณนี้ จะได้รู้ว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงประมาณเนี้ย แต่เขาก็ไม่ได้ลงชื่ออะไรนะ เขาก็แค่ให้สแกนว่าเรามาเที่ยววัดเฉยๆแต่ตอนที่เขา สแกนหน้าวัดอะคือว่าเข้าวัดตอนเวลาไหนออกเวลาไหนอะ อาจจะมีนะคะแต่ว่าก็มี เพจหมอชนะไทยชนะอะไรนั่นแหละก็มีอยู่ก็ยังมี แต่ว่าตอนที่เราเข้าไปไหว้พญานาคเข้าไปชมวังพญานาคนะคะ ก็คือก็ไม่ได้สแกนแล้วก็เขาก็ให้เราจำว่าเขาจะมีป้ายบอกเจ้าหน้าที่ก็จะมาแจ้งว่ามีป้ายบอกเวลานี้เวลานี้นะคะก็ให้สังเกตประมาณนี้ค่ะ <coughs> พอเราเข้าไปแล้วเราก็ไปเจอ เขาก็จะมี ชุดบูชา องค์ปู่ ศรีโทย่าศรีปทุมนาเป็นรูปปั้นนะรูปหล่อไม่ใช่รูปปั้นรูปหล่อ รูปหล่อสำริดทองเหลืองประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไหว้ถ้าใครไม่ไหว้ก็คือจะเข้าไปเลยก็ได้จะเข้าไปในถ้ำก็เลยเพราะว่าหลวงปู่กับย่าจะอยู่หน้าถ้ำ ซะแล้วนะคะใคร จะไหว้ไม่ไหว้ก็ได้ก็คือเข้าไปข้างในข้างในก็จะมีเป็นถวายพระไตรเป็นพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำองค์ใหญ่มากองค์สูงสูง เท่าตึก 2-3 ตึกประมาณ2ชั้น3 2ชั้น3ชั้นประมาณนี้แหละว่ามันเขาทำเพดานสูงเนาะแล้วก็คือทำเป็นเสาขึ้นไปพญานาคก็อยู่ข้างบนข้างล่างเยอะแยะมาก ก็เขาถ้ำเขาก็จัดไฟก็โอเคสวยนะก็คือสวยอลังการจริง เขาก็ยังก่อบางจุดก็ยังก่อสร้างอยู่นะคะก็ยังไม่ได้เสร็จเลยนะคะ ก็ยังไม่ได้เสร็จก็คือสวยอยู่ แต่ก็คือเกิน 60-70% แล้วอะไรเงี้ย แต่ถ้าทำเสร็จแล้วประดับไฟสวยๆนี่คงจะเลิศนะคะเลิศ ฉะนั้นเราจะไปไหว้พญานาคเราเวลาถ่ายรูปสวยๆก็ต้องถ่ายรูปสวยๆเนาะเราก็ต้องหน้าก็ต้องแต่งถึงจะเปิดแมสไม่ได้แต่หน้าเราก็ต้องสวยตาเราก็ต้องฉ่ำเลยประมาณนี้นะคะจะไปโบโบเบเบ โบโบเบไม่ได้นะคะใช่ไหมคะ คิ้วก็คือต้องเป็นคิ้วปากก็ต้องเป็นปากปากที่ปิดไว้ก็คือยังให้เป็นปากอยู่ แก้มก็ต้องออกสีชมพูเรื่อยๆหน้าก็ต้องเนียนนะคะ เวลาขอพรท่านโอ้เขาจะบอกว่าแม่ หญิงเขาอี คนนี้สวยจังอะไรอย่างเงี้ย อุบาสกอุบาสิกาคนนี้สวยจังอะไรประมาณเนี้ย รัดคิวให้เลยประมาณเนี้ยรัดคิวให้เลยขออะไรเหรอรัดคิวให้เลยที่อะไรเงี้ย นะ ตอนนี้ใครๆก็อยากถูกหวยเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่มาก เศรษฐกิจแย่จริงเงียบมากขายของเงียบมาก อย่าว่าแต่คนซื้อเลยคนเดินผ่านคนถามไม่มีหรือขนาดขายออนไลน์อ่ะ คนถามยังไม่มีเลย เขียนโครงคิ้วให้ได้ก่อนนะคะ อยากได้เล็กได้ใหญ่ก็จัดไปนะคะ ไปก็ไม่ยากนะวัดที่มีวงก็วิ่งรังสิตนครนายกวิ่งตรงไปเลยอยู่แยก บ้านทรงบ้านสร้างก็ตรงไปเลยไม่ต้องเลี้ยวค่ะ วัดอยู่ขวามือเข้าไปก็จะเห็นพระองค์ใหญ่ๆตั้งอยู่หน้าตั้งมองจากถนนไปก็จะเห็นพระอยู่ในวิหารน่ะ คือก็ พระองค์ใหญ่อะอยู่ข้างหลังอยู่สักขวามือเข้าไปจะเห็นซ้ายมือจะเป็นคลอง ไม่รู้ว่าเป็นคลองอะไรตรงเนี้ย คลองระพีพัฒน์หรือคลองรังสิตนครนายกหรือเปล่าไม่รู้อะ มันยาวไปถึงนครนายกอะน่าจะเป็นรังสิตนครนายกแหละเพราะว่ามันยาวจากนครนายก ใครไหว้ใครนิชัยชื่นชมใครศรัทธาพญานาคไปไหว้ได้เลยนะวัดเนี้ย ไม่เสียทีค่ะสวยจริงๆสวยมากปังมากแม่ มาจากที่ขึ้นเนี่ยวิ่งรังสิตนครนายกใกล้ๆง่ายๆ วิ่งตรงเลยค่ะแยกบ้านนาก็ตรงไป องครักษ์ก็ตรงไปถึงองครักษ์เราก็ไม่ต้องเลี้ยวองครักษ์ก็ตรงไปอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ใช้มัสคาร่านะคะปัดนิดๆเบาๆค่ะเพื่อเพิ่มมิติให้แก่คิ้ว มัสคาร่าปัดขนตานี่แหละไม่ต้องมัสคาร่าไปคิ้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ใช้ด้วยกันได้ เสร็จแล้วนะคะ วัดนี้สวยจริง จึ้งมาก สวยเหมือนเราเพราะวัดเราสวยแล้วก็ต้องหน้าเราก็ต้องสวยใช่ไหมคะก็ไปง่ายแล้วออกมาก็คนก็จะมาขอหวยมีแบบเซียมซีใหญ่มากเซียมซีนี่ใหญ่มากๆค่ะจะบอก ใหญ่เยอะแบบปังแบบต้องอุ้มอ่ะต้องอุ้มเป็นเซียมซีใหญ่แบบ เป็นเมตรอ่ะยาวเป็นเมตรอ่ะโอ้ใหญ่มากแต่นี่ก็ไม่นี่นะเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบซื้อหวย อยากไปขอความร่ำรวยขอให้ขายของดีๆช่วย ให้ใช้สีส้มนะคะส้มไล่ไปเลยสีสีมีสีสีก็ไล่ไปเลยสีสีค่ะ อันนี้ทาตั้งแต่หัวตาไปเลยนะ เสร็จแล้วก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ใช้ส้มเข้มกว่านี้ก็ได้ค่ะแต่นี่จะใช้สีน้ำตาลอ่อนนะ แล้วก็เกลี่ยนะคะเกลี่ยให้มัน smooth ให้มันหวานหวานเห็นไหม สวยแล้วนะ เป๊ะปังแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ก็มาทาสีทองนิดนึง แตะไปที่สีทองเบาๆแล้วก็ป้ายที่ตานะคะ เนี้ย สีน้ำตาลเข้มนะคะ ก็จะทำให้ตาเราดูใหญ่ขึ้นนะคะดูเบลขึ้นแค่นี้แหละสวยแล้ว นะ เข้าไปข้างในไม่ร้อนนะคะที่วัดพญานาคที่ถ้ำพญานาคที่วัด มณีวงศ์อ่ะเข้าไปไม่ร้อนแต่ข้างหลังวัดร้อนเพราะว่าเป็นลานจอดรถในลานกว้างมันก็จะร้อนแต่เข้าไปในถ้ำไม่ร้อนนะคะแล้วก็คือใครชอบเสี่ยงดวงก็ไป CMC ตรงศาลปู่ย่านะศาลตายายอะไรประมาณนี้แหละค่ะ คือศาลปู่ย่าศาลตายายนี่ก็คือเป็นชาวบ้านที่เป็นคนบริจาคที่ดินให้วัดนะคะ เป็นชาวบ้านที่บริจาคที่ดินให้วัด ก็เลยมีเหมือนเขาก็ตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีรูปปั้นเขาอยู่นะคะ จำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะ เขาก็มีรูปปั้นเขาอยู่ก็คือเราก็ไปไหว้ไปเคารพเขาเพราะว่า คนไทยเชื่อว่าใครที่บริจาคที่ดินสร้างวัดก็คือจะได้บุญนะ เหมือนสมัยเนี้ยคือคนก็ชอบสร้างพระองค์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือบางคนมันว่าไม่ใช่ที่วิถีพุทธไม่อะไรเงี้ยแต่คือมันก็คือเป็นการ เรียกการเป็นการเคารพเป็นศรัทธา แล้วคือมันก็เป็นข้อดีอย่างคือจะรับลูกหลานแล้วยุครุ่นต่อไปก็ได้อย่างเจ้าของเนาะที่เขาทำสร้างเขาก็อยากให้รุ่นหลานดูว่าพ่อแม่พี่น้องทำเป็นคนดีทำดีมีคุณประโยชน์ทำคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองอะไรเงี้ยก็สร้างนู่นสร้างนี่ไว้เป็นปูชนียสถานเนาะเป็นจากสิ่งศักดิ์พอไปนานก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนกราบไหว้บูชาก็จะโอ้มาจากคนนี้คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเหมือนคนที่ไปไหว้ก็จะระลึกถึงโอ้นี่คนนี้นะทำให้เรามีวันนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยสมมติว่าเราไปขอพรแล้วเราได้เนาะ เราก็ต้องระลึกโอ้เจ้าของเนี่ยโอ้ถ้าป้าคนนี้ไม่สร้างวัดเราก็ ไม่มีบริจาคที่สร้างวัดตรงนี้เราก็ไม่ได้มาไหว้ตรงนี้อะไรเขาจะคิดถึงเนี้ยมันก็เลยเป็นกุศลเขาคนไทยก็เรียกว่าเป็นกุศลเนาะ เขาก็เลยนิยมว่า มันเป็นบุญ และคนสร้างจะเป็นก็คนที่บริจาคที่สร้างมาก็จะได้บุญอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความเชื่อเนาะ ว่าใครไม่ได้ บางคนก็สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างพระอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประธานโอ้โบสถ์บางโบสถ์นี่เคยแถวบ้านที่บ้านนอกนะมีคนแบบต่างถิ่นนะคือเขาศรัทธาเจ้าอาวาสวัดนี้ค่ะไม่ใช่เจ้าอาวาสวัดนี้หรอกเขาศรัทธาพระ คนคือคนในหมู่บ้านเนี้ยเขาไปบวชที่อื่นนะคะแล้วก็ไปเป็นเจ้าคณะอำเภอใน เจ้าคณะอำเภอในอำเภอนั้นแล้วคือคนที่ศรัทธาเขาก็เลยพระเขาก็เลยอยากมีวัดไว้ที่บ้านเขาเพราะบ้านเขาไม่มีวัดบ้านเขากันดารอะไรเงี้ยก็เลยมาสร้างวัดก็ โยมนี่แหละที่ศรัทธาพระมาสร้างวัดก็มาเป็นบางคนก็มาสร้างเมรุเป็นประธานสร้างเมรุสร้างโบสถ์สร้างวิหารแล้วแต่ศรัทธาแต่ละคนเนาะสร้างวิหารสร้างศาลา สร้างซุ้มประตูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบูรณะเป็นเจ้าภาพนู่นนี่นั่นเลยแล้วแต่ ความศรัทธาแต่ละคนอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยพูดถึงเราพญานาคไปแล้วเนาะตอนนี้เขาก็มีเซียมซีอ่ะเซียมซีใครจะเซียมซีก็เซียมซีขอหวยขออะไรก็ไปแต่คนก็ถูกก็มีนะคนถูกก็มาแก้บนอะไรกันไหว้นู่นนี่นะ แต่นี่เป็นคนไม่มีดวงเรื่องหวยอยู่แล้วไงแต่ปีนี้ดูดวงตัวเองแล้วว่าเป็นคน จะถูกหวยรางวัลใหญ่ เพราะราหูเล็งอะไรเงี้ยก็จะถ้าถูกก็ถูกรางวัลใหญ่เลยอะไรเงี้ยถ้าไม่ถูกคือไม่ถูกนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองซื้อบ้างเนี่ยเดือนหน้านี่แหละโปะมากปังมากแน่ แก้มแดงเป็นหนึ่งก็ใช้แป้งพับ แป้งเค้กกดค่ะ จะได้ความละมุนขึ้นไปอีกนะคะเห็นไหม shading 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 ไม่ชัดนะคะหน้าไม่เรียวพอ จัดไป ก็เห็นบางคนเขาก็ไปไหว้ก็แล้วก็เขาก็ไปนี่นะเห็นเขาพูดว่าเขามาถูกหวยตรงนี้เลยอะไรเงี้ยเขาก็มาแก้บนอะไรกันอย่างเงี้ย พูดถึงที่นี่ก็ถ่ายรูปสวยนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวเนาะมันเปิดหน้าไม่ได้ที่วัดมณีวงศ์อ่ะ คือทุกอย่างดีหมดค่ะแต่ว่าเปิดหน้าไม่ได้ เปิดหน้าไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเนาะช่วงนี้โควิดมันระบาดก็ต้องใจเด็กอีก 3-4 เดือนน่าจะเริ่มเข้าวัคซีนมันจะเริ่มเข้ามาแล้วคิดว่าคนไทยน่าจะ ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็คงจะทำให้เราชีวิตประจำวันเราก็จะดีขึ้นเพราะว่านี่มีเพื่อนคนหนึ่งผัวเป็นนายทหารนะเป็นเพื่อนแม่ค้าขายของในออนไลน์ค่ะ ผัวก็เป็นนายทหาร แต่ก็ เหมือนต้องไป ฝึกหรือไปอะไรสักอย่างไปดูงานไปฝึกดูงานที่ รัสเซีย ไอ้ นิวซีแลนด์หรือรัสเซียนี่แหละ คือไปนานอ่ะ น่าจะไปเป็นปีเลยประมาณเนี้ย คือหอบลูกจูงหลานไปเลยอ่ะ ลูกก็ต้องไปเรียนที่โน่น เขาได้ฉีดวัคซีนค่ะคุณขา ฉีดวัคซีนฟรีเพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าใครอยู่ประเทศเขาต้องฉีดทุกคน แล้วก็อันนี้เขาเหมือนสถานทูตไทยเนาะกงสุลไทยก็เพราะว่าเป็นประชากรไทยที่ต้องไปดูงานที่นู่นอะไรเงี้ยก็คือ เขาก็เหมือนกับ ช่วยประสานให้อ่ะ ได้ฉีดเป็นกลุ่มแรกๆกับคุณขา ดูสิคะ บ้านเรายังไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย แต่เพื่อนบอกเจ็บ จอกที่รัสเซียจิ้มเขาจับเงี้ยจับกดอย่างนี้เลยแล้วก็จิ้มไปเลยค่ะ เจ็บเขาบอกเจ็บมากก็คือเหมือนฉีดวัคซีนทั่วไปแหละใครเคยฉีดวัคซีนบ้างตอนเด็กที่ฉีดตรงแขนน่ะ ก็จะไม่สบายนิดหน่อยอาการมีไข้อะไรนิดหน่อยแล้วแต่นะแต่คือก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันหนักจะปวดแขนนิดนึงก็เรื่องปกติธรรมดาของการฉีดวัคซีนเนาะ ก็เป็นเราก็เคยเป็นบางคนก็เป็นไข้ไปเลยปวดแขนยกแขนไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นผลข้างเคียงคิดว่าก็คงเป็นเหมือนวัคซีนทั่วไปนั่นแหละคงไม่มีอะไรแต่รู้สึกว่าจะต้องฉีด2 เข็มใช่ไหมไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยวันนี้เวลาเยอะมากเวลาคุยยิ่งคุยเยอะยิ่งคุยนานก็เวลายิ่งยาวนานเนาะวันนี้ก็ ขอลาแค่นี้นะคะใครอยากไปขอพรพญานาคก็เชิญที่วัดมหาวงศ์นะคะวัดมณีวงศ์ นครนายกนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พญานาคประทานพรให้แฟนคลับทุกท่านโชคดีมีความสุขมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ